วันนี้จะแกงเลี้ยงกุ้งสดค่ะ เป็นกุ้งกุลาสีดำดำ แต่ว่าเวลาแกงสีมันจะสวยค่ะ กุ้งกุลา มีฟักทอง เห็ดฟาง ข้าวโพดอ่อน แล้วก็บวบ ใบแมงลัก นี่คือพริกไทยค่ะ แกงเลียงไม่ไม่ใช้พริกสดค่ะ ใช้พริกไทย กุ้งจะเอาเนื้อกุ้งมาตำ ต้มแล้วจะเอามาตำ ใส่พริกไทย สูตรมันก็จะมีหอมแดง พริกไทย กะปิ ใส่พริกไทยเยอะๆ มันจะได้ฉุนๆ ใส่พริกไทยเยอะๆ แล้วมันจะฉุนหอม ใส่พริกสดแล้วมันเผ็ด เผ็ดจัดจ้าน มันเผ็ดคนละแนวกับพริกไทย ไม่รู้ว่าแกงเลียงถ้าพริกไทยนี่เราชอบ ถ้าแกงใส่พริกสดเนี่ยไม่ค่อยชอบ อันนี้ตำใส่กะปิค่ะ แล้วก็จะเอากุ้งสดไปต้มน้ำร้อนน้ำแกงเอามาตำใส่เหมือนกับแกงส้ม แต่ว่าเพียงแต่อันนี้มันเป็นแกงเลียง อันนี้คือกะปิค่ะ ใส่กะปิหน่อย สูตรเขาเป็นแบบนี้แหละ สูตรแกงเลียงน้ำจะออกดำๆหน่อย ถ้าใส่กะปิค่ะ อันนี้คือกุ้งที่เราจะต้มแล้วก็มาตำ ถ้าเป็นโบราณเขาจะตำสดๆ แต่ทีนี้ตำสดแล้วมันมันตำยากมันจะเหนียว แล้วเวลาเอามาแกงมันจะเป็นก้อน เราก็เลยต้องต้มก่อนแล้วเอาไปตำค่ะเนี่ยค่ะ ถ้าเราสุกแล้วเรามาตำมันจะตำง่าย ถ้าตำดิบๆแล้วมันจะเหนียว ตำยากด้วย เวลาเอาไปแกงก็เป็นก้อน ถ้าใช้พริก เอ้ ถ้าใช้กุ้งแห้งก็ดีไปอย่างค่ะ ทีนี้ไม่มีกุ้งแห้งเราก็เลยเอาพริกสด กุ้งสดมาตำ แกงเลียงกุ้งสด ถึงตำมันก็เป็นก้อนอยู่ค่ะ เพราะว่ากุ้งมันเป็นกุ้งสดแหลกมั่งไม่แหลกมั่งก็ไม่เป็นไร เราทำกินเอง จะหอมพริกไทยค่ะแกงเลียง แกงเลียงพริกไทย สดน้ำร้อนๆจะหอมพริกไทย ถ้าใช้กุ้งแห้งนี่เราจะไม่เติมอะไรเลยนะคะ เพราะว่ามันจะมี กุ้งแห้งนี่มันจะเค็ม แล้วก็กะปิมันก็จะเค็ม อันนี้เราก็จะเติมน้ำปลาไปนิดเดียว กินกะปิกับพริกไทยฉุนนะ ฟักทองก็แป๊บเดียวได้ เห็ดนี่ดอกสวยๆค่ะ เหมือนเห็ดเผาะหรือเห็ดฟาง แต่ว่าเราไม่ผ่า เราจะใส่ทั้งดอกเลย ใส่ทั้งดอก เต็มหม้อเลย แต่ว่าบวบนี้เดี๋ยวมันก็ยุบ บวบกับเห็ดนี้มันออกน้ำ เป็นเมนูสุขภาพค่ะ สำหรับแม่ลูกอ่อนเนาะค่ะ คนไทยเขาสิให้แม่ลูกอ่อนหลังคลอดกินแกงเลี้ยง เพิ่มน้ำนม สูตรโบราณ ใส่พริกไทยเยอะๆ ไม่ต้องใส่พริกสด แกงเลียงพริกไทย แกงเลี้ยงแม่ลูกอ่อน บวบนี้เอาลงแป๊บเดียวมันก็ได้นะ ฟักทองพันนี้เอาลงแป๊บเดียวเปื่อยดูสิ เปื่อยเร็วเร็ว มันไม่เหนียว มันไม่มัน ฟักทองเหนียวมันนี่เวลาเอาลงเนี่ย มันจะต้ม ต้มยังไงมันก็ไม่เละค่ะ แต่ถ้าฟักทองไม่มันอ่ะ เอาลงแป๊บเดียวก็เละ ใส่พอเดือดแล้วก็ใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ อันนี้เป็นกุ้งกุลา สีสดนี่ไม่สวยแต่พอต้มแล้วสีจะออกสวยอะกุ้งกุลา เนี่ยสีจะประมาณนี้ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ตักเสิร์ฟได้เลย แกงเลี้ยง เสร็จแล้วค่ะ เป็นอันว่าจบคลิปแค่นี้ละค่ะ ทำกินง่ายๆ แกงเลี้ยงกุ้งสดค่ะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ